ต้องบอกว่านี่คือ ความสุขที่เกิดขึ้น อี พี หนึ่ง เป็นการปูเรื่องได้แบบน่าสนใจมากๆนะครับอ่ะระหว่างนี้เดี๋ยวเราค่อยๆให้ทุกท่านนะครับได้บอกความรู้สึกกันหน่อย อี พี หนึ่ง เมื่อสักครู่นี้เป็นยังไงนะฮะเพราะว่านอกจากซีนที่เล่นเกมแล้วนะครับยังมีอีกหลายๆซีนทั้งซีนเปิดตัวซีนบู๊ โอ้โหเมื่อกี้นี่แอบตกใจนะฮะตอนฟันดาบน้องนูนิวไม่ใช่หนูแล้วนะเป็นเฮีย สำหรับพี่นี่คือเป็นเฮียนิวเลยนะฮะอ้าวถามความรู้สึกหน่อยเป็นยังไงบ้างครับ เอาคนที่ ดูอย่างเดียวยังไม่เห็นเราในใน อี พี หนึ่งนี้ ก่อนเชิญเลยครับ ใช่หนูเลยอ่ะหนูเลยยืนใกล้พี่ด้วยเริ่มก่อนเลยฮะ
โอเค แบบ นั่งแบบหนูไม่ได้คิดว่าเขาจะมีเล่นเกมแบบป๊อกกี้อะหนูคิดว่าเขาจะเล่นแบบ tic tac toe อะไรแบบนั้นหนูเห็นป๊อกกี้แล้วแบบ
โอ้โห
Oh my god
นี่สิไม่ใช่แค่หนูค่ะทุกคนก็เป็น ที่นั่งอยู่หน้าทุกคนบอกเกิดอะไรขึ้นคะเนี่ยสุดยอดมากเลยอ้าวน้องปลายฟ้าเชิญครับ
คือหนูดูเพลินมากเลยอะค่ะ เพลินจนแบบตอนจบนี่หนูช็อต feel มากเลยแบบ เอ้าจบแล้วมันมัน
ใช่ไหม ชอบทุกอย่างเลยได้ชอบตอนจบไม่ไม่สุดอีกนิดนึงนะ
ค่ะ
ใช่ไหมใช่ไหมอ้าวน้องจิมมี่บ้างครับ
ครับ ก็เจอป๊อกกี้เข้าไปก็เหมือนกับทุกคนนั่นแหละครับ
<laughs> โธ่
เฮ้ยแต่เอาจริงๆคือชอบชอบฉากแรกมากเลยอะที่ว่าคุณเข้าไปในห้องแล้วก็แล้วก็เป็นซีนต่อสู้ที่แบบ มุมกล้องมัน
เออ
มุมกล้องมันบ้ามากอะมุมกล้อง มันเทพจัดเลยอะเออเราดูแล้วเราแบบโหมากแล้วที่ทุกคนปรบมือก็คือแบบเออเราเข้าใจเลยว่าที่เราถ่ายทำกันมาแล้วใช้เวลานานมากๆมัน
เออ
มันเพราะแบบนี้แหละมันเลยออกมาเป็นแบบนี้
อืม
แล้วก็เห็นมุมกล้องทุกอย่าง เยี่ยมมากเลยครับ ขอบคุณทุกคนที่ตั้งตารอมากเลยครับ
จริงครับสุดยอดสุดยอด
ใช่ใช่ใช่อันนี้เห็นด้วยนะเห็นด้วยนะ
ครับผม
น้องโอมครับ
ก็ จากที่ตอนแรกให้สามคำไปว่าอึ้งทึ่งเสียว ก็ไม่ได้คิดว่าจะอึ้งทึ่งเสียวขนาดนี้ <laughs> คือถ้าใครที่อยู่ข้างหลังนะครับเราเห็น reaction พวกโอมเนี่ยคือโอมแบบอ้าปากค้างเลยตอนซีนป๊อกกี้แบบ คือคือทำทำอะไรไม่ถูกจริงๆ คือแบบ
โอมพูดว่าเลยเหรอ
เลยเหรอ
เลยเหรอ
ไม่ใช่แค่โอม ผมก็บอกเลยเหรอ
อ๋อ ใช่นี่นี่ก็แบบหันไปกระซิบกันอยู่ว่าแบบ
เออ
ตั้งแต่ อี พี แรกเลยเหรอ แบบดีมากจริงๆครับแบบดูไปก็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 ฟินนะไม่รู้
เป็นเป็นเป็น เป็น
เอ
เออ
อ
บันเทิงเลยนะอ้าวน้องเน็ตครับ
ครับผม คือ ต้องบอกว่าผมนั่งยิ้มคนเดียวอยู่เลยครับผม คือส่วนตัวชอบชอบมากครับ โดยเฉพาะฉากที่คณินกับชลันเหมือนกับเขาเขาเจอกันแล้วเขาดูไม่ชอบกันนะแต่ว่า ผมแต่ผมชอบมากครับผม
แต่ผมชอบมาก แหมเนอะดูกี่ทีก็ไม่เคยชินเนอะรู้สึกว่าแบบ happy มีความสุขตลอดเลยเนาะใช่ไหมครับอ้าวน้องเจเจบ้าง
ครับผมก็ชอบครับผมชอบ <laughs> ชอบชอบทุกซีนครับผมจริงๆในชีวิตจริงส่วนใหญ่ผมจะเห็นไม่ค่อยเห็นพี่ซีเขินนุนิวสักเท่าไหร่
เออ
เออแต่ว่าในเรื่อง อี พี นี้แอบเห็นมุมเขาเขินๆกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
อืม
ชีวิตจริงไม่เห็นเขินเลยนะครับ
<laughs>
ใช่ครับก็ชอบชอบรวมๆทั้งหมดแล้วก็ชอบคล้ายๆที่จิมมี่บอกด้วยแบบว่าเป็นซีนต่อสู้แบบผมก็ไม่เคยเห็นการใช้มุมกล้องแบบนี้มาก่อนเหมือนกันใช่ใช่แบบว่าน่าทึ่งมากครับผม
เออ อืม นี่นะฮะเรามาถามคนที่เล่นซีนนี้ดีกว่าโอ้โหต้องบอกว่าอ่ะถามคุณซีก่อนถามคุณซีก่อนเป็นยังไง
ซีนบูใช่ไหมฮะ
ซีนบูซีนบูก่อนเป็นยังไง
เหงา
ซีนนั้นที่คุณว่านั่นคือทั้งวันเลยเหรอ
มันอยู่คนเดียวกับพี่ที่ซ้อมคิวบูด้วยไง
เออ
เออ ก็ถ่ายตอนนั้นเป็นคิวไหนตั้งแต่หกโมงเย็นถึงหกโมงเช้าครับผม ใช่ เพราะเราใช้เป็นเทคนิคของ robot arm มันต้องเซตกล้อง
เออ
แล้วก็ต้องมีคนแบบจากเมืองนอกอะมาเซตกล้องเสร็จแล้วก็ต้องจับเป็นมุมเป็นมุมเป็น
อืม
cut เป็น cut ไปอะไรเงี้ย ใช่ ก็ตอนนั้นก็สนุกดีฮะ เป็นแบบว่ามิติใหม่แห่งการบู๊มาก
อืม
แล้วก็ละเอียดมากครับผม จริง ๆ จาก อี พี ที่ปล่อยไป เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย อันนี้คือแบบว่าเศษของความสวยงามอะอยากเข้าวังแล้วอะตอนเนี้ย
ครับ มันมีอีกเยอะ เออ
เออ เพิ่งเห็นแค่แบบเข้าวังแค่ตอนแรกตอนผมใช่ไหม ตอนนี้ก็เล่าเรื่องตอนที่อยู่ที่อังกฤษครับผม
นี่
ใช่ ก็ซีนที่ชอบก็เป็นซีนบู๊ของตัวเอง แล้วก็รู้สึกชอบหนูในในไม่ไม่หมายถึงว่าชอบหนูใน อะไร <laughs> ชอบหนูในในเรื่องแบบว่าการแสดงเป็นบทเฮียนิว
อ๋อ
เออ
พูดให้ครบสิโอ้โหคุณพูดแล้วเว้นอ่ะชอบหนูแล้วก็เว้นโอ้โห
ใช่ หนูหนูเล่นแบบเฮียนิวแบบว่าในอีก character หนึ่งที่เราไม่เคยเห็นอะไรเงี้ย
อืมอืม
เออ สุดท้ายเป็นสเปคปะ
<laughs> เออเป็นสเปคป่ะเออโอ้โห
หนูลืมเลย ลืมว่าซีนนี้พูดไม่มี dialogue นี้ด้วยเหรอ
ตอนดูเมื่อกี้
เออ
he's your type ปุ๊บแบบว้าว เขาบอก เลยเหรอ
<laughs> นี่เห็นไหมเป็นสไตล์ของคุณเลยนะก็ต้องบอกว่าจริงๆซีนนี้นี่คือแบบว่าโอ้โหเป็นเป็นเป็นซีนที่จากบู๊นะตอนแรกนี่บู๊เลยมาปุ๊บเข้าซีนที่แบบว่าเห็นน้องนิวนิวน้องนิวได้แบบฟันดาบต่อสู้ชิงแชมป์แล้วก็เป็นซีนแบบโอ้โหจนมาถึงซีนที่เล่นกิจกรรมกันผมว่ามันแบบได้ทุกซีนดีทุกซีนแล้วภาพสวยมากอันนี้ต้องชื่นชม
ใช่ อ่า แต่ผมว่าอันนี้มันเหมือนเหมือนตัดตัดไปเยอะอะเหมือนว่าด้วยด้วยการแบบจำกัดเวลาอะไรเงี้ยแต่ลองไปดูแบบว่าแบบ
นี่คุณจะบอก แสดงว่าอ่ะ
วันที่สามแล้วก็ดูเวอร์ชัน uncut ครับผม
นี
อะไรที่เห็นฉึบๆไปนั่นคือแบบไม่น่าจะทันอะเอาอยากอยากเล่าวันนี้ให้เห็นอะไรอะไรเงี้ยเออ
่ เออ เออ เวอร์ชัน uncut ที่ ไอ ซี อี เดี๋ยวรอดูนะครับในวันที่สามพร้อมกันน้องนุนิวบ้างซีนไหนประทับใจหรืออยากจะพูดถึง moment ไหน
ซีนที่ซูมปากอะฮะซีนที่ซูมปาก อันนั้นก็เซอร์ไพรส์มาก
<laughs> ยังไง
หนูดูหนู
ปากหนูเลอะอยู่นะหรือว่าหนูเป็นคนทาลิปเกิน
<laughs> ไม่ตอนดูก็แบบ ฮะ เมื่อกี้ยังเกลียดกันอยู่เลยไม่ใช่เหรอ
เออ
มาอยู่ดีก็หวั่นไหวซะแล้วล่ะ
เออ
แอบหวั่นนิดเดียว
อืมอืม
เพราะว่า he's your type ไง
อ่า
ก็แต่แบบว่าแกนั่งดูแล้วสนุกนะ สนุกมากเลยแบบ react แบบมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆเลยอะตอนตีกันก็แบบ โอ๊ะ สะใจอ่ะ เอาอีกตีกันเลยแต่ว่าบางทีตีรู้สึกน่ารักอ่ะ
เออ
น่ารักมากเลยครับ แล้วเมื่อกี้จบ shot feel มาก
ใช
อืม่
กำลังจะร้องไห้เลยอ่ะเมื่อกี้อินมาก ตอนที่รู้ว่าไม่ใช่พ่ออ่ะครับ
ใช่ไหม เออ
น้ำตากำลังแบบฮึบมาแล้ว แล้วก็ชึบเอา หายไปแล้ว
<laughs> แหม
ช็อตมากจะอยากรอดูตอนเต็มแล้ววันที่สามอะ
เนาะ
ใช่
ครับ
โอ๊ย
รอตูรอรอรอตูเลยรอดูได้เลยนะครับผมนะเอาละครับทุกคนฮะอยากดูไหม
เราดู
รอดูพร้อมๆกันในวันที่สามพฤษภาคมนี้นะครับที่ช่องวันสามสิบเอ็ดนะครับและเวอร์ชัน uncut ที่คุณซีบอกว่านี่เอาออกไปเยอะมากๆนะอยากให้ทุกคนได้รอดูกันพร้อมๆกันเลยสี่ทุ่มครึ่งนะครับดังนั้นผมว่าอยากให้พูดถึงซะหน่อยละกันว่า อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ spoil สักนิดได้ไหมคุณซีน้องนิวอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่วันนี้เขาไม่ได้ดูกันมันจะเป็น feel ไหน หลังจากนี้
น้ำตาแตกครับผม
เออ
ใช่ก็เป็นซีนที่อยู่ใน trailer ครับผม ที่ปล่อยภาพไปแล้วแล้วก็ตอนที่คนดู react แล้วว่าอุ้ยทำไมหนูผมยุ่งๆอะไรนะโอ้โหสภาพก่อนหน้าสภาพสภาพก่อนหน้านั้นน่ะ
อืม เออ
ทุกคนก็บอกน้ำตาแตกแน่นอน
นี่นะ
คือผมเล่นแล้วผมยังรู้สึกแบบ อินไปด้วยแต่เราต้องแบบ ต้องนิ่งอ่ะเราต้องเข้าใจว่าแบบ
อืม
ตัวแบบว่าเขาคือแบบว่าสายเลือดกษัตริย์อ่ะแต่เราแบบ
อืม
เข้าใจในชีวิตเขานะตอนนี้นะแต่เราต้องทำนิ่งขรึมอะไรเงี้ย
อืม
เออแต่ในใจนี่คือแบบว่า เข้าใจอ่ะ
โอ
เออ้
เห็นไหมเห็นไหม
บางทีก็แบบเล่นไปแบบ เหมือนในใจนะน้ำตาจะคลอละหยุดองคล็อกองคล็อก
<laughs> stop ไปก่อนหยุดไปก่อน
อะไรเงี้ย
ใช่ไหม
สะกดตัวเองไว้
แล้วสรุปแล้วคุณชื่อชลันหรือชแลงหรืออะไร ฮะ
แฉลงนั้นก็มีประโยชน์อยู่นะฮะ
ไม่ใช่ไม่ใช่เอามางัดเตโอ้โหคุณซีนะคุณชลันนั่นเอง
แต่
ชลานชลานสำเนียงคนอังกฤษไงใช่ไหม
เนาะ เออ
เคนเนช
เทเนสอ่าไม่แต่อยากบอกว่า
เทนเนช
ของจริงคือหลังจากนี้ครับ
เอ้ย
ไม่ใช่ว่าที่ดูเมื่อกี้ ใสๆมากแบบน่ารักน่ารัก เป็นแบบ in London นะ in London เฉยๆแต่หลังจากนี้แหละ
เออ
เดี๋ยวเจอเลย
เออ
เตรียมโอ่งไว้เลยครับ
เตรียมไว้เลยเตรียมไว้เลยนะทุกอี
เออเฮ้ยแต่
พี
มันจะมันจะเข้มข้นหลังจากนี้แหละ จะเริ่มจริง ๆ แล้ว
แต่สิ่งหนึ่งที่เมื่อกี้ดูแล้วผมแบบ ผมชอบพี่แท่งเล่นมากเลยนะพี่แท่งพี่แท่งเล่นมีอะไรในใจเยอะมาก
อืมอืม
เออ
เขาบอกว่าผมว่าเรื่องนี้นะ เรื่องนึงนี้สำคัญมากคือนักแสดงหลาย ๆ ท่านคือแบบโหเรื่องการแสดงเขาไม่ต้องพูดถึงเลยเขาจัดเต็มมากๆเนาะแล้วผมเชื่อว่าเรื่องเนี้ยห่างจากเรื่องก่อนอันเนี้ยหลายปีมากๆ แฟน ๆ ทุกคนหายคิดถึงไหมครับวันนี้ ได้ดูกันแล้วนะ ชอบไหม ชอบเนาะถ้าชอบขอเสียงกรี๊ดดัง ๆ อีกสักรอบได้ไหมครับ นี่ นี่ นะ จัดเต็มจริงๆ เอาล่ะ ให้ฝากตัวละครของเราหน่อย ทีละคนเลยนะครับ ฝั่งไหนก่อนดี คุณเน็ตคุณเน็ตยืนหล่อๆเลยมา
ครับผม
คุณเน็ตก่อนเลย ฝากตัวละครหน่อยฮะ เชิญ
ครับผมก็ฝากตัวละครเจ้าชายคาวินด้วยนะครับผมก็จริงๆต้องบอกว่าดีใจมากๆที่ได้มาอยู่ในโปรเจกต์นี้นะครับผมเพราะว่าส่วนตัวเราก็สนิทกับพี่เซียก็นุนิวด้วยแล้วก็ก็ขอบคุณทางดูมันดิครับที่เลือกเนทมาเป็นเจ้าชายคาวินครับผมก็ยังไงก็ฝากพวกเราทั้งทุกคนด้วยครับผมขอบคุณครับ
<laughs> แหมเจ้าชายคาวินนะครับผมอ้าวน้องเจเจครับ
ครับก็ตัวผมก็เป็นน้องใหม่ของดูมันดิด้วยใช่ไหมครับก็รู้สึกว่าขอบคุณมากๆครับที่ได้รับโอกาสอ่าให้มาเล่นร่วมกับอ่าทุกคนพี่ๆทุกคนพี่ซีนุนิวจิมมี่โอมปลายฟ้าแล้วก็คิดครับรู้สึกดีใจมากๆแล้วก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนที่ให้การตอบรับอย่างดีเลยครับขอบคุณซนซนซันชายนานานุดาวดอมจิมมี่โอมแล้วก็ขอบคุณเนเจเจเหมือนกันครับผมขอบคุณครับผม
อืม
ฝากด้วยครับฝากด้วยครับแต่ไม่คิดจะเปลี่ยนชื่อเดี๋ยวชื่อเจเจในเรื่องชื่อเจอะ
อะไรนะชื่ออ่าแล้วถ้าไม่ชื่อเจเจควรชื่อเอ้ยไม่ชื่อเจควรชื่ออะไร
เป็นชื่ออื่นไงไหนๆเราได้เล่นทั้งทีอะทำไมเราต้องชื่อเจเจ
ไหนคุณลองตั้ง
<laughs> เออเอาสิ
คิดไม่ทันครับ
คุณเคยแบบโยนหินไปแล้วเขาโยนกลับไหมเนี่ยแบบนี้เลย
ไม่
แบบนี้เลย
ชื่อ
เขาชอบคิดมุกไงตาม X เขามีแต่ละมุกอะไรเยอะมากมาย
อ๋อ ให้เวลาน้องคิดหน่อยเดี๋ยวน้องมา เดี๋ยวมีชื่อใหม่มาแน่นอนนะฮะ
เออ
อ่ะ มาทางฝั่งนี้บ้าง น้องคริสครับ หนูก่อนเลย
โอเคค่ะเออก็อยากจะฝากบทเอวาด้วยนะคะ แล้วก็ต้องขอบคุณทีมดูมันดีทุกคน แล้วก็พี่ออฟนะคะที่เลือกคริสมาเป็นเอิ่มเจ้าหญิงเอวาในซีรีส์นี้ค่ะ ก็เป็นซีรีส์แรกของคริสด้วยค่ะ ฝากตัวด้วยค่ะ
นี่นะครับ น้องปลายฟ้าครับ เชิญครับ
ค่ะ ก็ขอบคุณทางดูมันดีมากๆเลยนะคะ ที่ให้โอกาสหนูได้มารับบทมิราค่ะ แล้วก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้มิราด้วยนะคะ
ครับในส่วนของจิมมี่นะครับก็ยังไงก็ฝากด้วยกับบทของเจ้าชายเอ้ยท่านชายรามินนะครับผมก็จริงๆรอบนี้นี่เหมือนเป็นการ restart ตัวเองใหม่เลยอะแล้วก็ดีใจมากเลยที่การ restart ครั้งเนี้ยมันได้ผมได้มาเล่นกับพี่ชายสุดที่รักของผมก็คือพี่ซี
โอ้
ผมผมซึ้งใจมากในเรื่องนี้แล้วก็เรื่องนี้ผมพยายามทำให้เต็มที่มากๆครับแล้วก็ยังไงฝากเอ็นดูนักแสดงทุกท่านด้วยนะครับแฟนคลับทุกคนขอบคุณมากครับ
ย มาเก่งมากเก่งมากน้องโอมครับเชิญครับ
ครับผม ก็สำหรับโอมกฤษนะครับ ก็โอมเป็นน้องใหม่ของดูมันดีเนาะแล้วก็ได้รับเรื่องนี้เป็นเรื่องแรกเลยที่ได้เล่นกับดูมันดีนะครับ ก็อยากจะขอขอบคุณทุกๆคนมากๆที่เอ่อให้โอกาสโอม แล้วก็อ่ายอมรับในตัวโอมนะครับ แล้วก็อยากจะฝากบทเพทายไปด้วยนะครับผมสำหรับใครที่ได้ได้อ่านนิยายนะครับ ก็จะรู้ว่าเพทายค่อนข้างน่าสงสารนิดนึงนะครับ ก็อยากจะเอ็นดูเขาหน่อยนะครับผมก็ ก็อยากจะบอกว่าดีใจมาก ๆ เลย แล้วก็ดีใจแทนพี่ๆแฟนคลับพี่ซีนุนิวทุกคนมาก ๆ เลยที่แบบรอข้ามฟ้ามานานขนาดนี้ตั้งสามปีอะแล้วแบบคือเราคือ
อืม
<laughs> เฮ้ยไม่ อันนี้ผมผมพูดแทนใครหรือเปล่าไม่แต่แต่ว่าแบบคือคือคือมามาหมายถึงในทางที่ดี
อ๋อ
ในทาง
น้อง
อ๋อ
ที่ดีหมายถึงว่า
โอมจะบอกว่ารอกันมา สาม ปี แต่จะไม่ผิดหวังแน่นอนครับทุกคน
เออ
แหมก็ประมาณนั้นนะครับผมก็ขอบคุณสนสนสัญชาแล้วก็นันนหนูด้วยนะครับ
นี่
มาก
น่ารักมาก
ขอบคุณพี่ซีนุนิวด้วยครับ
ดีดีดีเอาล่ะคุณซีน้องริวครับ เชิญเลยครับ
อ่ะ
ฝากตัวละครของเราหน่อย
ครับก็ฝากเป็นกำลังใจให้คณินแล้วก็ทุกๆคนด้วยครับคณินเขาก็เป็นคนหนึ่งที่เจอเรื่องอะไรเยอะมากเลยสำหรับเด็กคนหนึ่งเนาะก็การปรับตัวให้เป็นเจ้าชายของเขาไม่ใช่เรื่องง่ายเป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วก็อยากจะบอกว่าอยากเห็นซีนที่พวกเราทั้งหมดอยู่กันพร้อมหน้าแล้วมันจะสนุกมากเลยครับ
ซีนใหญ่เนาะซีนใหญ่
อืม
ใหญ่แล้วเราจะได้ฟาดฟัน
เออ
เราจะได้แบบมุ้งมิ้งงุ้งงิ้ง
ทำไมฟาดฟันเป็นพี่คนเดียว
เราจะได้ฟาดฟันกัน
เพราะว่าเราฟาดฟันกันมากๆทั้งเรื่อง
ใช่ <laughs> แล้วเราก็จะได้เป็นเพื่อนกัน <laughs> ใช่อยากเห็นแล้วมันน่ารักมากๆเลยครับอืมฝากรอดูด้วยก็เดือนหน้าเจอกันวันที่สามครับตื่นเต้น
อ่า นี่ อีกนิดหนึ่งอีกนิดหนึ่งอีกนิดหนึ่งมี โอ เอส ที ด้วย ที่ร้องไป
อ๋อ ใช่ครับเพลงเหนือฟ้าวันนี้ก็ร้องไปหนึ่งรอบเต็มๆกับครึ่งรอบเมื่อตอนเอ่อตอนแรกเนาะ
อืม
ก็ฝากฟังด้วยนะครับเดี๋ยวอีกไม่นานเพลงก็จะปล่อยแล้ว
อืมอืม
ใช่ก็อีกไม่นานเท่ากับเท่าไหร่ไม่รู้แต่เร็วๆนี้ <laughs> เร็วๆนี้ครับเร็วๆนี้
เร็วๆนี้
ใช่ครับฝากฟังด้วยนะเหนือฟ้าเพราะมาก
นี่ รอฟังเลยนะครับ
ใช่เพราะมากครับผม
มา คุณซีครับ ปิดท้ายกับเรา
เขาเขียนว่าหมดเวลาแล้วอะ
เฮ้ยโอ้โหยสำหรับคุณผมซื้อเวลาต่อให้ได้เสมอ
พูดได้ปะ
คุณซี
ไม่กล้าพูดอะไรเลยเนี่ยตอนนี้
<laughs> พูดได้พูดได้เชิญครับ
ก็ หนูมีเพื่อนหลายคนเฮียก็มีโมดหนึ่งคน ครับผมก็ฝากตัวละครชลันด้วยนะครับก็เป็นองครักษ์นะครับผมเป็นครั้งแรกในชีวิตที่เล่นบทบาทนี้เหมือนกันก็ฝากเป็นกำลังใจให้ชลันด้วยว่าเขาจะมีปมอะไรนะครับผมเขาจะมีองครักษ์คนนี้จะมีความรักและเขาจะเป็นคนที่หวั่นไหวในแบบไหน
<laughs> อืม
อ่าแล้วก็เขาจะบู๊เขาจะโดนชกต่อยโดนยิงไหมอยากโดนมากผม
<laughs>
ผมพูดทุกครั้งแบบทุกทุกครั้งที่เราบู๊อ่ะพี่เตะโดนหน้าผมต่อยโดนผมเลยเถอะ
เฮ้ยเอางั้นเลยเหรอ
เอออยากเจ็บตัวผมอยากล้มอยากกิ้ง
โอ้ไม่บอกโถเอ้ย
ฟาดผมก็ได้ ไม่ไม่ไม่
โอ้ยอ๋อไม่ใช่อ๋อ อ๋อขอโทษขอโทษ
ยังเป็นเพื่อนกันอยู่
โอเคโอเคผมลืมผมลืม
แต่เขามีเหตุผล
อ๋อต้องแบบมีเหตุผลด้วยนะฮะ
เพราะว่าเราคือองครักษ์ที่แบบว่าประจำและแบบเป็นส่วนตัวและเก่งมากอะไรอย่างเงี้ยเออก็เลยแบบขอสักหมัดได้ไหมสักบูหนึ่งเนี่ยขอสักหนึ่งอะไรเงี้ยก็ฝากด้วยครับผมก็สนุกมากสำหรับ character ชลันนะครับผม
อืม <laughs> ครับ นี่นะฮะ
สำหรับตัวละครแล้วก็ขอบคุณทีมเบื้องหลังทุกคนนะวันนี้มีทีมเบื้องหลังมาบางส่วนอยู่ข้างหลังนะฮะขอเสียงปรบ่มือให้ทีมเบื้องหลังทุกคนด้วยนะครับผม
นี ทีมเบื้องหลังนะนี่แล้วมีน้องบอลชอนมาด้วยนะวันนี้นะ
ใช่
ยังไม่ได้มา อี พีหนึ่งนะแต่
มีหลายฝ่ายด้วยกันวันนี้ฮะที่เหนื่อยด้วยกันมาซึ่งบอกเลยว่าเหนื่อยต่อไปเพราะยังถ่ายไม่จบฮะ
ยังต้องลุยกันต่ออีก
<laughs>
ได้ข่าวว่าวันมะรืนนี้ไปไกลนะ
ครับ <laughs> อดใจได้เลยนะบอกเลยว่า
ใช่ นอกจากข้ามฟ้าน่าจะมาข้ามเขาด้วย
โอ้โห
เออ
บอกแล้วไปทุกที่
ใช่ครับผมก็ขอบคุณ Mandee Work ด้วยที่ลงทุนแบบจัดแบบฟอร์มยักษ์จัดหนักจัดเต็มมากขอบคุณ
ครับ อืม
พี่ออฟพี่เด่นผู้กำกับผู้เอ่อเบื้องหลังทุกคนนะครับผมที่แบบสรรสร้างผลงานนี้แล้วก็งานวันนี้มาด้วยและที่สำคัญขาดไม่ได้เลยขอบคุณโซนๆทุกคนในวันนี้นะฮะ
เย้
ปรบมือให้ตัวเองหน่อยบอกเลยว่า อี พี หนึ่งอันเนี้ยแค่แบบน้ำจิ้มผมแบบอยากดูต่อมากอ่ะ
อืม
จริงอยากให้ไปข้ามไปสามแล้วตอนเนี้ย
<laughs>
ใช่ครับผมก็มันปูเนาะปูเรื่องราวให้ทุกคนเข้าใจตัวละครเพื่อที่ทุกคนจะแบบอินแล้วก็สนุกมากขึ้น
ครับ เออ
ก็ฝากด้วยนะครับฟ้าเคียงเธอ The Next Prince นะครับผมทางช่องวันสามสิบเอ็ดฮะเวลาสามทุ่มครึ่งแล้วก็
เออ
uncut ที่ ไอ ซี อี เวลาสี่ทุ่มครึ่งเป็นต้นไปนะฮะบอกเลยว่าต้องดูเวอร์ชัน
นี่
uncut นะฮะ
ครับ
ฮะเพราะว่าเมื่อกี้ตัดออกไปเยอะเหมือนกัน
เออรอดูได้เลยนะครับขอเสียงปรบมือกับนักแสดงข้ามฟ้าเคียงเธอเอาล่ะลำดับต่อไปเดี๋ยวให้ทีมนักแสดงทุกคนนะครับได้ถ่ายรูปวีฟี่